สวัสดีค่ะเพื่อนๆหาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่นะคะโค้ชเอมค่ะ วันนี้โค้ชเอมจะเอา case study นะคะมาแชร์ให้กับทุกคนที่กำลังเดินเส้นทางสายฝออยู่เพื่อเป็นอะไรที่ไว้เตือนสติตัวเอง เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้มาแบบจริงจังคนนี้เข้ามาหลอก เชื่อไหมคะ รู้เขารู้เราดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนั่นเองเนาะ อันนี้จะเป็นคำถามจากเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เขาแชร์ประสบการณ์ให้ในกลุ่มนะคะใน YouTube เนาะที่โค้ชเอมได้ทำคลิปไป เอมเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่ เดินเส้นทางสายฝอมือใหม่มากเลย ดังนั้นโค้ชเอมจะเอามาแชร์แล้วแกะรอยให้คุณฟังว่า เหตุการณ์แบบนี้แบบนี้คุณควรที่จะวิเคราะห์สถานการณ์แบบไหนนั่นเองค่ะ เหตุการณ์คือเป็นหมอเวียดนามนะคะ แต่ ทุกอย่างเนี่ยหน้าตาเป็นเวียดนาม แต่บอกว่าเป็นคนอเมริกัน แล้วก็มีลูกหนึ่งคน ทีนี้เขาบอกว่าอยากจะมาเปิดคลินิกที่ประเทศไทย แต่ทีนี้จะต้องไปที่ประเทศซีเรียก่อน 3 อาทิตย์นะคะ เพื่อตัวเองหมดหนี้ที่ทำงานนานาชาติ เขาบอกแบบนี้ พอไป รบเจอสถานการณ์ที่น่ากลัวมาก ส่งรูปคนที่ถูกระเบิดมาให้ดู บอก อยากกลับแล้วไม่อยากอยู่นะคะ เป็นห่วงลูก ทีนี้บอกว่าถ้าจะกลับเนี่ย จะต้องจ่ายค่าเครื่องบินเอง ทุกอย่างอะไรอะไรเอง เขาบอกว่าเขาเนี่ยสะเพร่ามากๆเลย เพราะเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ไม่ได้เตรียมแม้กระทั่งบัตรเครดิต โชคดีที่ คุณคนนี้อะค่ะ เขาหาข้อมูลแล้วก็เจอ <laughs> ทุกคนดูไหมว่า เฮ้ย เนื้อเรื่องแบบ ใครที่ไหนก็ดูออก ทุกคนอาจจะคิดแบบนี้ ใครก็ดูออกว่าเป็นสแกมเมอร์ แต่คุณเข้าใจไหมว่า เวลาคนที่อยู่ในภาวะที่แบบว่า in love อะ เขาจะแยกแยะไม่ออกนะว่า เฮ้ย อันเนี้ย ปลอม อันนี้น่ะจริง เพราะเคยได้ยินไหมคะ ความรักทำให้คนตาบอด ทีนี้นะ ถ้าคุณดูแล้วก็วิเคราะห์ตามโค้ชเอม คุณจะเริ่มกระจ่างขึ้นมานิดนึง เพราะอะไรคะ หมอเวียดนามเนี่ย คนเจอเยอะมาก เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะที่บางคลิปก็เอาไปโชว์แบบในห้องผ่าตัด พูดง่ายๆเลยว่าภาพคนนี้ที่ใช้นะ แม้แต่เพื่อนของโค้ชชะเอมอะก็ยังเจอนะคะ ก็ยังส่งมาหาโค้ชชะเอมเลยเนี่ย คนนี้เขาอยากจะแต่งงานเอมก็บอกโอ้ คือคนนี้นี่เป็นแบบว่าตัวยงเลยนะคะเนาะ เป็นหมอเวียดนาม แล้วที่สำคัญคือเรามาแกะรอยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนทางนี้แล้วก็มุฟไปอยู่ที่อเมริกา เราเคยแกะรอยหลายเคสแล้วเนาะ แต่ไม่ได้อยู่อเมริกา จะไปอยู่ประเทศที่มีสงคราม ยกตัวอย่างเช่น ซีเรีย ซีเรียมาอีกแล้วค่ะทุกคนเนาะ มาอีกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เขาบอกว่า มันจะเริ่มสร้างเรื่องแล้ว สร้างเรื่องว่า เอ้ย อยู่ในสนามรบอะไรนู่นนี่นั่น โดยการที่ไป search ภาพในเน็ต ไปเอาภาพมา ภาพที่แบบว่าคนโดนฆ่า คนโดนอะไรที่แบบโหดๆ ถ้าคนตามไม่ทันน่ะ เชื่อ สงสารแฟน แฟนต้องไปตกระกำลำบาก แต่ขอโทษเถอะค่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้ แม้แต่ตัวเป็นๆเรายังไม่เจอ วิดีโอคอลยังไม่เจอ อยากมาแต่งงานกับเรา อยากมาอยู่กับเรา เราต้องมีสติ เวลาที่เราเดินเส้นทางสายฝอเนี่ย เราอย่าควักหัวใจตัวเอง ไปหว่านให้กับคนไปเรื่อยนะคะ เราต้องมีสติ เตือนตัวเองเสมอว่าเฮ้ย เรากำลังคุยกับคนไม่รู้จักอยู่นะ ดังนั้นน่ะ เราจะเชื่อทุกสิ่งที่เขาพูดไม่ได้นะ เก็ตไหมคะ ต้องเตือนสติตัวเองก่อนเสมอค่ะ ทีนี้นะคะ คีย์สำคัญของคนนี้คือ อยากกลับบ้าน หาเรื่องและอยากกลับบ้านแต่ว่า อุ๊ย ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้มีบัตรเครดิตอะไรเลย ไม่ได้มีเงินเลย คุณขา จะบ้าเหรอคะ ใครจะไปดับอนาคตตัวเองอนาถขนาดนั้น นี่คือเป็นถึงหมอ เราต้องมาดูสติปัญญาของหมอ คือหมอเนี่ยฉลาดนะ กว่าจะเรียนหมอได้นี่นะคะ คือมันแบบไม่ใช่เรียนเหมือนคณะอื่นทั่วไปนะ กว่าจะจบเป็นหมอมารับผิดชอบชีวิตคนเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่มีระเบียบวางแผนกับตัวเองมากๆ ดังนั้นยิ่งสมองของเขาเนี่ย จะแทบแบบไม่ได้มีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็คือมุกของสแกมเมอร์ที่จะเชื่อมโยงว่า ฉันไม่ได้มีบัตรเครดิต ที่รัก ฉันจะขอยืมเงินคุณหน่อย ถ้าทุกคนเข้าใจเลยว่าสแกมเมอร์มักจะใช้โปรไฟล์ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นถ้า เกิดสถานการณ์นี้ขึ้นแล้วเราเจอ คุณอย่าให้ความสงสาร ของเรานะคะทำร้ายตัวเราเอง เราต้องเอาตัวเองอะมายืนอยู่เป็นบุคคลที่3แล้วมายืนดูสถานการณ์ว่า มันจริงไหม ซึ่งแม้แต่มุกแบบนี้ค่ะที่โค้ชเอมเล่ามา ทำให้คนสูญเสียเงิน เป็น 30-40 ล้านแล้ว หมายความว่ารวมกันหลายๆคนน่ะที่โอนไปให้อ่ะ บางคนก็เป็นแสน บางคน 900,000 บางคน 1 ล้าน คุณนับ คุณรวมไปดูดิ กับสตอรี่แค่เนี้ย คือเสียไปไม่ใช่ว่าเขาแบบ ไม่ได้เอะอะไรเลยนะ แต่เวลาที่เรื่องราวมันจะดำเนินมาถึงตอนเนี้ยสแกมเมอร์เขาประทับความรู้สึกดีๆ ไปไว้ในหัวใจของคุณแล้วค่ะ เขาประทับความรู้สึกที่ผูกมัดคุณแล้วอะเหมือนให้คุณรู้ว่าเฮ้ย แฟนของฉันกำลังจะลำบาก แล้วที่สำคัญคือถ้าฉันได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ชีวิตฉันจะยกระดับไปเยอะมาก เพราะฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา แต่เขาเป็นหมอ เขาเป็นอะไรที่ไฮโปรไฟล์เขาเป็นอะไรที่จะมาช่วยดึงฉันขึ้นได้ มันจะมีหลายๆ feeling หลายๆความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจของคุณ ผนวกกับแบบหลายๆเหตุผลนะว่าไม่เป็นไรหรอกเราช่วยค่าเครื่องบินเขา 4-5 หมื่น เดี๋ยวเราก็ได้เจอเขาแล้ว แบบนี้ ก็มีหลายคนที่ตัดสินใจไปแบบนี้เช่นกัน แต่การที่เราจะเอาเงินไปเปย์ผู้ชายนะคะ ในการเดินเส้นทางสายฝอโค้ชเอ็มบอกว่าไม่ได้ มีแต่ผู้ชายอะที่จะต้องเปย์เรา เราเป็นผู้หญิง เรายังไม่เคยเจอตัวกันเลย เราจะไปเปย์ได้ยังไง แต่ถ้าเราเป็นคู่รักที่แต่งงานกันที่คบกันเป็นแฟนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน โอเค ถ้าแฟนเราเดือดร้อนจริงๆ และเรารู้จักเขาจริงๆ ถ้าเราพอจะมีคุณก็สามารถเปย์ได้ แต่ไม่ใช่กับผู้ชายที่ รู้จักกันทางออนไลน์แล้วยังไม่เคยเจอตัวกันค่ะ โค้ชเอ็มเป็นกำลังใจให้นะคะ